สวีดัสสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเรียวเซตโตะมาโอเมกาไซบะคูจินารามผู้ถือครองเคล็ดลับวิชากระดาษเทพโอ้โหเฮกันแล้วนะครับ เอาละฮะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาทำอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ทุกคนน่าจะพอทำได้กันบ้างแล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามักจะไม่ค่อยทำกันนะครับนั่นก็คือการ slide drift นั่นเองนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าการ slide drift เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยฮะมันเท่มากๆครับถ้าใครทำได้นี่แบบโคตรเท่เลยอะนะแต่ว่าเราก็มักจะไม่ค่อยเห็นใครใช้กันเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ slide drift แบบตรงไปตรงมานะครับผมจะไม่วนไปเรื่องหมูสไลด์ slider sniper สนุกเกอร์ spider แล้วก็เอานู่นเอานี่เอานั่นเอาสารพงสารพัดมาโยงก่อนจะเข้าเรื่องผมจะไม่ทำแบบนั้นแล้วนะฮะผมจะสอนแบบตรงไปตรงมาเจาะจงเข้าถึงง่ายดายอะไรประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยววิธีการทำ slide drift เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละฮะท่านผู้ชมก็กลับมาสู่เคล็ดวิชากระดาษเทพอีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ slide drift นั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจกันว่า slide drift เนี่ยเราสามารถใช้กับสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับก็คือในกรณีที่เราเจอทางโค้งแปลกๆลักษณะทางโค้งมันจะเป็นประมาณนี้ครับคือมันจะมีแบบติ่งยื่นแบบนี้มาหน่อยหนึ่งนะฮะสมมุติว่าทางโค้งมันเป็นประมาณนี้ปุ๊บอ่ะ โอ้ยศิลปะทีนี้เนี่ยลักษณะทางโค้งอย่างนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเราไม่สามารถตรงไปได้นะครับเพราะถ้าตรงเนี่ยเราจะเราจะติดฟุตบาทตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเราทำการปึ๊บอย่างนี้เราโค้งแบบนี้จริงๆก็ได้แหละฮะแต่ว่าในกรณีที่แบบว่าเราเจอสนามจริงๆเนี่ยลักษณะด่านมันจะไม่ใช่ประมาณนี้แบบเป๊ะๆแล้วครับบางทีมันจะเป็นแบบโค้งหักศอกประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทิ่มไปตรงนี้นะครับแล้วทำการ drift เนี่ยบางทีมันอาจจะชนขอบฟุตบาทแถวๆนี้ได้นั่นเองนะฮะ เอาแหละมาทีนี้วิธีการใช้นะครับถามว่าใช้ยังไงนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับสมมุติว่าเส้นทางประมาณนี้ อ่ะมันจะมีติ่งหน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ปุ๊บแบบนี้นะครับ เส้นทางเป็นประมาณนี้อ่าแบบนี้นะครับให้ดูว่าตรงปลายที่เราจะไปเนี่ยหลังจาก drift เนี่ยมันไปทางไหนนะครับอย่างเช่นมันไปทางนี้เท่ากับว่าไปทางซ้ายถูกต้องไหมถ้าไปซ้ายเนี่ยให้กด drift ซ้ายก่อนนะครับกด drift ซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วลูดนิ้วไปทางขวาอ่ะสมมติอันนี้เป็นรถแล้วกันนะลักษณะรถเราจะเป็นประมาณนี้ฮะคือรถเราจะหันก่อนนะครับแล้วพอเรากดซ้ายเรากด drift ซ้ายใช่ไหมปั๊บแบบนี้ รถเราจะหันแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วพอเราลูดนิ้วไปทางขวารถเราก็จะไถประมาณนี้ปึ๊บแบบนี้นะครับ อ่าแล้วเมื่อถึงตรงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยพอมันสุดโค้งปุ๊บให้วกกลับมากดทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้รถเราเนี่ยมันจะปัด drift เข้าโค้งแล้วก็กดไปต่อนั่นเองแบบนี้นะฮะอ่ะลองมาดูอีกทีนะครับก็คือกด drift ซ้ายลูดนิ้วไปทางขวาพอสุดโค้งลูดนิ้วกลับมาซ้ายแบบนี้นะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับลักษณะรถก็คือแบบนี้ drift หันซ้ายลูดไลท์ไปทางขวาสุดทาง drift ซ้ายอีกทีแล้วไปต่อแบบนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ slide drift นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลของการทำ slide drift กันเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงและเท่ขนาดไหนครับ
Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. Now it's the franchise, boy, I'm shining now. Now you can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay up.
เอาละครับ แล้วนี่ก็คือการที่เรานั้นทำ slide drift นั่นเองนะฮะ อยากจะบอกว่ามันเท่มากๆเลยครับ กับการทำ slide drift นะฮะ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนทำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ดูนะฮะ หรือกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ จริงๆแล้วการทำในสนามจริงเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยเห็นใครใช้ slide drift เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีการแข่งขันที่ Garena สเตเดียมเนี่ย ผมเห็นว่านักแข่งทุกคนเนี่ยใช้ slide drift กันหมดเลยนะฮะ แล้วก็ slide drift เนี่ยมีผลต่อการแข่งขันมากๆครับ เพราะว่าในช่วงสุดท้ายการเข้าโค้งเนี่ยการ slide drift เนียนไม่เนียนเนี่ยแทบเรียกว่าแทบจะตัดสินกันเลยดีกว่านะฮะ ถามว่าไม่ทำ slide drift ได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าไม่ทำสไลด์ผลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งถามว่ามีปัญหาไหมถ้าหากว่าเราจะไม่ทำ slide drift นะครับ บอกเลยว่าก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่ามันไม่เท่นั่นเองนะการทำ slide drift ได้มันเท่กว่านั่นเองนะฮะก็ยังไงซะก็ฝากทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ ผมจะบอกว่าเวลามันใช้ได้เนี่ยมันรู้สึกเท่มากเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ถ้าไม่อยากเล่นเกมนี้คนเดียวเหงาๆก็หาเพื่อนซิ่งได้ที่ Community Speed Drifter Thailand และอย่าลืมกดไลค์เพจ Speed Drifter Fan เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและแก๊กตลกกันนะครับ